โอ้เสื้อสวยมากเลยเลือกตัวไหนดีคะเพื่อนๆกลับมาแล้วนะคะสำหรับช่วงที่ 2 ของเราค่ะ และช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของศิลปินนะคะ ปกติแล้วช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมาสัมภาษณ์ศิลปินใช่ป่ะแบบว่าลักพาตัวเขาเนี่ยมาสัมภาษณ์กันแบบเจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ แบบว่าฤกษ์งามยามดีค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราเนี่ยนัดสัมภาษณ์ศิลปินแบบแน่นเอียดมากๆเลยจนไม่ค่อยมีเวลานะคะมาอัปเดตข่าวคราวของเขาเท่าไหร่ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นวันดีๆนะคะ ที่น้ำเนี่ยก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวคราวของศิลปินในวงการเพลงไทยบ้างแล้วกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะน้ำก็มีสกู๊ปของสาวๆ Candy Mafia มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าศิลปินกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสาวน้อยน่ารักที่มีความตั้งใจแล้วก็เต้นเก่งมากๆเลยสำหรับการทำงานนะคะ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Automatic นั่นเอง และสำหรับเพลงนี้นะคะ เขาบอกกันว่ากว่าจะถ่ายทำได้เนี่ยสาวๆตั้งใจกันมากๆเลย และที่สำคัญเนี่ย extra เนี่ยเยอะมากๆเลย ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะพวกเราก็มาถ่าย MV กันนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้มที่ 2 แล้วนะคะ เป็นเลขหมายที่ดีมั่นหมายที่ดี
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีคอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าแปลกตาประชาชีมากๆเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะยังไงคะแบมแบม
ปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นเราแต่งตัวอยู่บนโลก ไม่เคยเห็นเราแต่งตัวออกมาจากดาวอากาศหรืออุกกาบาตที่มิวพูดถึงนะคะเหมือนกับว่าคอนเซปต์ของชุดเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ
ใช่
อวกาศนิดนึงทุกอย่างก็เลยจะดูแบบว่าโอเวอร์ม
ค่ะ
ประมาณว่าเรามาบุกโลกเนาะ
าก
เราพา EO9 กับ G20 มาบุกโลกด้วย
ถูกต้องรวมไปถึงพี่ๆขาแดนซ์ทุกๆคนนะคะ
ใช่เพราะพวกนั้น
ใช่ค่ะ
วันนี้มาร่วม
เขาเป็นโลกเป็นพวกเป็นมนุษย์กัน
อันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า งานจะไม่เสร็จได้ถ้าสมมติไม่มีพี่ๆเหล่านี้นะคะคือต้องขอขอบคุณมากพี่ๆทุกคนที่มาตั้งแต่เช้า
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วก็มาซ้อมเต้นก่อน แล้วก็เต้นให้จนถึงเย็นจนถึงดึก
Yeah, I like baby. Help me, oh baby, tell me crazy, crazy, ก็ดูสิก็ดูสิถ้าเธอไม่ out of control. Hurry, oh baby ช่วยมาดูที่ใจนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ให้เธอเข้ามาช่วย control.
สำหรับแบมแบมนะคะสำหรับซีนที่แบมคิดว่ายากเนี่ยน่าจะเป็นซีนเต้นของชุดที่แล้ว เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นส้นสูงที่แบมว่าค่าจะสูงประมาณ 56 นิ้วได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันสูงมากใช่ไหมคะแล้วชุดเนี่ยมันก็จะรัดทุกอย่างแบมยกมือได้แค่เนี้ยแค่เนี้ย
ค่ะส่วนมิวก็คือชุดที่แล้วเหมือนกันค่ะก็ชุดที่แล้วยากทุกซีนเลย เพราะว่าต้องฮึบ <laughs> เขาแมวตลอดคือตอนนี้แบบตอนเปลี่ยนเสื้อคือตลกมากตอนเปลี่ยนเสื้อแล้วคือเอื้อมไปปลดตะขอตะคริวกิน ของเน็ตก็เป็นเหมือนแบมแบมเป็นตอนเต้นค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นที่ที่แบบจำกัดมากๆคือแบบประมาณเมตรกว่าๆในสำหรับ4คนที่ต้องเต้นแบบเต็มๆและชุดแบบอลังการงานสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบโอ๊ยมันแบบโอ๊ยโอ๊ยมากๆค่ะ ก็รู้สึกทรมานมาก
ค่ะของการเหมือนมิวค่ะ เพราะว่าชุดสไตล์เดียวกันค่ะ
ฮึบนะฮึบ
คือแบบเป็นเสื้อเกาะอกอ่ะ แล้วก็แบบคือโชว์เอวแบบเยอะมาก แล้วการเลยต้องแบบ ฮึบ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือว่าจะเป็นการนั่งหรือเวลานั่งที่ไหนนะคะ จะมีสะพายแบบระบายตัวข้างๆตัวค่ะ พันค่ะ
ของการกับมิวจะเป็น pattern ค่ะพอนั่งปุ๊บหนึ่งสองพรึบ ก็สำหรับชุดคอนเซปต์ของเพลงนี้ก็มีทั้งหมด2แบบ 2 ลายด้วยกันเนาะลายแรกก็จะเป็นลายหนังสือพิมพ์ตราคันนี่มาเฟีย
ตรา
ไม่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นลายหนังสือพิมพ์ที่แบบมีหน้าพวกเรา ใช่แล้วก็สำหรับชุดนี้ชุดนี้
ใช่ สำหรับชุดนี้ค่ะเด็ดกว่าค่ะด้วยความที่
แต่การหันหลังการหันหลัง
การหันหลังจะเห็นชัดมาก
แผนที่บางกอก
มันเป็นแผนที่กรุงเทพสีนี่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ค่ะ แค่เป็นสีเขียวแบบแสดๆค่ะ
นีออนเขียวนีออน
และผมเนี่ยก็สีแดงเนาะเป็นคริสต์มาส
ยังไหวค่ะ ไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อยเลย อันนี้แค่แบบประทังชีวิตเฉยๆค่ะ ฝากค่ะเพลง Automatic เพลงซิงเกิล2ของเราในอัลบั้มที่ 2 นะคะ ก็พิเศษมาก EVO 9 G20 มี พี่ๆ cover dance อีกตั้ง 300 กว่าคนนะคะ
ผมแบมแบมด้วย ตัดคนละไม่เท่ากันนะสองข้าง
ถูกต้องค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราจะประหลาดหรือว่าจะแบบมนุษย์ต่างดาวขนาดไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ MV Automatic ค่ะ
Automatic
โอ้โห เห็นถึงความตั้งใจของสาวๆ Candy Mafia จากค่าย Mono Music แล้วเนี่ย ปลื้มใจแทนนะคะ ยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆ แล้วก็แฟนเพลงเนี่ยติดตามผลงานของพวกเธอกันด้วยนะคะสำหรับเพลง Automatic Candy Mafia ค่ะ และสำหรับสกู๊ปต่อไปนะคะ ใครที่เป็นแฟนของพี่เบลสุพลเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าน้ามีสกู๊ปพิเศษนะคะ ที่พี่เบลเนี่ยเขาจะมาพูดถึงเรื่องราวความสุขนะคะสำหรับการทำงานเกี่ยวกับคอนเสิร์ตแล้วก็มินิคอนเสิร์ตของพี่เขาค่ะ ซึ่งเขาจะเล่าได้สนุกขนาดไหนเนี่ย ไปชมกันเลยค่ะ
One, two, one, two, two, two.
ตั้งแต่ออกอัลบั้มมาเนี่ยชุดที่แล้วก็มีคอนเสิร์ตค่อนข้างเข้ามาเยอะอย่างต่อเนื่องนะครับ พอมาถึงอัลบั้มที่2นะครับการทำงานก็ยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ล่าสุดนอกจากจะได้ไปเป็นศิลปินรับเชิญในคอนเสิร์ต Black Night แล้วนะครับ ก็กำลังเตรียมงานซิงเกิลที่ 4 ควบคู่กันไปด้วยครับ แต่ระหว่างนี้ครับผมก็ยังได้เดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด ก็ยังได้เจอกับแฟนเพลงของผมอยู่ตลอดครับ
หยุดความคิดไม่ได้เลย ฉัน คิดคิดเรื่อยไปทั้งคืน หยุดความคิดไม่ได้เลยฉัน คิดซะจนนอนไม่หลับ ริทึมขอเสียงดังๆทีแล้ว ก่อนจะนอนอยากเจอ เยี่ยคนแรกของฉันเธอไปฉันก็อยาก เยี่ยมมากเช้าก็มีแต่เธอเธอ แต่เธอเธอ เท่านั้น ตอนต่อไปผมเชื่อว่าร้องได้ดังกว่านี้แม่อยากทำตัวที่เธอ ไม่ว่าจะทำอะไร ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน โว้โห สุดยอดขอบคุณมากครับ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอ
เวลาไปโชว์แบบ full band นะครับไม่ว่าจะเป็นงานตามผับหรือตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็มีความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งครับซึ่งพวกเราก็ต้องซ้อมดนตรีกันอยู่ค่อนข้างต่อเนื่องอยู่แล้วนะแล้วก็มีการแบบว่า คิดโชว์เตรียมไปให้ครบทุกรสอ่ะแน่นอนเพลงเราก็เพลงชิลๆเพลงโยกๆสบายๆเรามีอยู่แล้วแต่เพลงที่แบบอยากจะให้ทุกคนแบบลุกขึ้นมาเต้นลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันอะไรแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เลือกเพลงแล้วก็ปรับเปลี่ยนการแสดงเราอยู่ตลอดนะครับ
ทำให้โลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ใจมีรักที่รอคือฝันจะได้อยู่กับเธอสักที ทำให้โลกนี้ มันแคบไม่ไหว จะได้ใช้เวลา เพราะฉันมันหมด รักเธอ หน่อย จะฝังใจ ไม่เคยทำใจ ทำอะไรที่ควรจะลืม ใครร้องได้ยังจำได้อยู่ช่วยกันครับ รู้ว่าเธอ แค่เท่านั้นก็รู้สึกดี รักเธอโชคดี ฝากดูแล ตัวเองเช่นกัน วันเปลี่ยนแล้วหนีไป แต่ใจยังเป็นเมื่อวานทุกทุกอย่างในทุกวันยังเป็นเธอทุกลมหายใจที่เข้าออก ตลอดไปฉันจะเก็บความทรงจำไว้ในลมหายใจที่มีอยู่จะดูแลให้ดีไม่ต้องมีคำเพื่อเตือนความทรงจำเพราะมันไม่สำคัญมากไปกว่า
จะมีเพลงที่หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงนะว่าผมแบบว่าจะเล่นเพลงแบบนี้ด้วยเหรอเวลาไปโชว์แบบ full band ในผับ
ฉันว่าเธอก็มีกันใช่ไหม ใจมันเล่นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
ลูกทุ่งร็อกแดนซ์อะไรเงี้ยแล้วก็เอามา cover ในรูปแบบของเรานะครับสนุกสนานกันไปนะครับถ้าใครที่ไม่เคยดูโชว์ผมในแบบ full band
ก็อย่าลืมมาเจอกันที่คอนเสิร์ตนะ รับรองว่าผมจะทำให้ทุกๆชั่วโมงของเราเนี่ยเป็นชั่วโมงแห่งความสุขแน่นอนครับ
ทุกคนครับ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร
วันนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับพี่เบลสุพลน่ารักใช่ไหมล่ะนะว่าเนี่ยการทำอะไรที่แบบว่าเราชอบเรารักเนี่ยมันก็จะออกมาดีเสมอนะคะ แล้วสำหรับช่วงหน้าค่ะเพื่อนๆน้ำจะมาอัปเดตเกี่ยวกับงานแถลงข่าวเปิดตัวอัลบั้มใหม่ๆ หรือว่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับช่วงหน้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับเพลงไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับประกอบละครเรื่องมนต์จันทรานะครับก็เพลงนี้ก็ได้ Jetset'er มาร้องให้นะครับเป็นเนื้อหาเพลง อบอุ่นนะครับเหมือนกับว่าเวลาเธอต้องการใครสักคนเนี่ยไม่ต้องไปมองไกลหรอกมันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเธอตรงนี้นี่เองก็เพลงนี้น่าจะเข้ากับตัวละครได้ดี
เพลงไม่ใกล้ไม่ไกลของ Jetset'er นะครับมันก็คงเข้ากับตัวคุณสมานะฮะกับ character ในเรื่องแล้วก็อาจจะโดนคนหลายๆคนครับเพราะว่าบางคนอาจจะชอบแสดงด้วยการกระทำนะครับผมมีความรู้สึกดีๆ มีการกระทำดีๆ ให้มากกว่าคำพูด ทุกอย่างมันก็เป็นรู้แล้วแต่เป็นความรู้สึกดีๆเพราะก็ถือว่าเราโชคดีที่เราได้สามารถอยู่ใกล้ๆเขาแล้วก็ได้ดูแลและห่วงใยเขาอยู่ใกล้ๆด้วย
พี่หนึ่งเลือก Jetset'er มาร้องเพราะว่า character ของวงซึ่งมันไปตรงกับละครนะครับแล้วบวกกับความที่ทีเป็นคนร้องเพลง อบอุ่นได้ดีมันก็เลยไปด้วยกันได้กับละครมากๆ
เป็นเพลงแบบสไตล์อบอุ่นนะครับก็เวลาตอนที่ร้องเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราต้องใส่ความรู้สึกห่วงใยไปถึงคนคนนั้นด้วยนะครับ
รู้สึกดีครับเพราะว่าเพลงนี้เราก็ได้อัดกันเองทั้งวงนะครับเวลาโซโล่เวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเหมือนจินตนาการภาพจากในละครเข้ามาด้วย
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่นิยมชมชอบเพลงนี้นะครับ
ครับสำหรับเพลงไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ เชื่อได้ว่าหลายคนนะครับ ยังอินกับเพลงนี้อยู่นะครับ
บางทีคนใกล้ๆตัวของคุณนะครับอาจจะเป็นคนไหนก็ได้แต่คุณอาจจะมองข้ามเขาไปนะครับก็เหมือนกับเนื้อหาของเพลงนี้นะครับเขาอาจจะคอยช่วยเหลือคอยห่วงใยอยู่ไกลๆโดยที่เราไม่รู้ก็ได้ครับ
ละครก็จบไปแล้วแต่ก็สามารถดู ย้อนได้นะครับผมส่วนเพลงนี้ก็ ไม่ไปไหนเช่นเดียวกันเพลงเขาทำมาแล้วมันก็จะอยู่ไปตลอดก็ขอให้ทุกคนเก็บเพลงนี้ไว้ในใจด้วยเช่นเดียวกันครับ